นะครับจะรีบถามมาบอกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นความโชคดีของนักท่องเที่ยวแล้วก็น้องๆนักเรียนด้วยนะครับวันนี้นะครับทางทีมงานนะครับทางนักแสดง
สวัสดีครับผมวันนี้เรามาแสดงนะครับ
นะครับทาง เอฟ ซีที่มาประกวดงานช้างสุรินทร์
น้องกะละมังมาถึงลานแสดงแล้วนะครับผม
นะครับที่ประกวดช้างเอฟซีวันนี้จะทำการ
รอเพื่อนๆอยู่นะครับรอที่จะเข้าการแสดง
นะครับแห่ถ้วยรางวัลนะครับแห่ถ้วยรางวัลนะครับเข้ามาภายในโครงการโลกของช้างแล้วก็มาสักการะ
วันนี้เรามา ไฮไลท์ โดยที่น้องกะละมังไม่เคยได้ไฮไลท์มาหลาย
นะครับ
หลายวันแล้วนะครับ
องค์พระพิฆเนศนะครับที่ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้ก็จะมีถ้วยรางวัล
หลายวันถอยไปถอยไปถอยถอย ถอยไปถอยถอยไปถอยเลย
นะครับของช้าง
ถอยไปถอยไปถอย
เอฟซี นะครับที่ประกวดในช่วงงานช้างนะครับแล้วก็แต่ละเชือกนะครับที่นะครับมาร่วมขบวนนะครับก็จะมีการแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับเหมือนกับ ประกวดนะครับในช่วงงานช้างเลยนะครับอาจจะมี
จะแสดงแล้วนะจ๊ะรอไม่อีกไม่อีกไม่นานนะครับน้องเข้าสู่ลานแสดงนะครับ
การแต่งตัวแต่งกายอย่างไรบ้างนะครับแบบไหนบ้างนะครับวันนี้เดี๋ยวได้ชมได้เห็นกันอย่างแน่นอนนะครับวันนี้แม่ได้ยินเสียงเครื่องเสียงนะครับเห็นขบวนแห่กำลังจะเริ่มมาแล้วนะครับตอนนี้ช้างนะครับนักแสดงของเรานะครับก็
ทำอะไรจ้าน้ำฝน
แต่งตัวนะครับแบบการเข้าประกวดจริงๆเลยนะครับแบบเข้าประกวดใน้ช่วงงานช้าง
ทำอะไรนั่นน่ะโอ้ยเอากะละมังอยู่ข้างล่าง โอ ดูดิดูทำอะไรนั่นน่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ
หนีบกะละมังไว้บ่
สองสามวันที่ผ่านมาให้ทุกท่านได้เคยชมได้เห็นถึง
โอ้ ยล่วงไปแล้วกะละมังฮะ
นะครับการออกแบบนะครับของแม่
โอ้นะครับ
เอฟ ซี ที่ support นะครับออกแบบการแต่งกายแต่งตัวให้กับ
ดูนี่ครับ ดูดิครับโอ้โหหนีบกะละมังแล้วนะครับผม
ช้างตัวเองนะครับว่าเป็นยังไงก็สวยงามขนาดไหนเคยเห็นในทีวีนะเห็นในทีวีครับช่องยูทูบวันนี้นะครับได้เห็นของจริงนะครับเดี๋ยวจะมีการแห่เข้ามานะครับภายในโครงการโลกของช้างนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับการแสดงของช้างวันนี้นะครับ เราอาจจะเลทไปหน่อยนะครับเราขอประทานอภัยด้วยนะครับ การแสดงของเรา นะครับเป็นการ แต่งตัว
ดู
นะครับตอนนี้ขบวน
เดี๋ยวดู
นะครับพาเหรดนะครับก็จะ
ดูน้องแสดงกันนะครับ
เดินตั้งแต่นะครับทางเข้าโครงการโลกของช้างนะครับจนมาถึงนะครับถึงลานแสดงนะครับอันคือการของโครงการโลกของช้างและองค์พระพิฆเนศนะครับ
เอา นอนกลิ้งเลยเอา
เดี๋ยวจะได้เห็นการแต่งตัวของช้างนะครับที่เราได้รางวัลอะไรบ้างนะครับดูถ้วยนะมีสายสะพายพร้อมนะฮะ
นอนกลิ้งนอนหงาย เอา
นักท่องเที่ยวก็อาจจะ
น้องมาถึงลานแสดงน้องมีความสุขมากนะครับเจอเพื่อนๆหลายๆหลายๆเชือกด้วยกันนะครับผม
งงๆหน่อยที่แสดงวันนี้นะครับหาเสียงให้กับร่วมขบวนแล้วนะครับตั้งแต่ ทาง
น้องก็มีความสุขดูเลยครับ
รับมานะครับองค์พระพิฆเนศนะครับจะมาทำการแสดงให้กับ
มีความสุขมากเลยน้องกะละมังนะครับ
นักท่องเที่ยวได้ชมก็ได้เห็นชิ้นสวยงามของน้องช้างเราด้วยนะครับ
โอ้อยากจะมาแสดงนะครับอยากจะมาแสดง อือหือ ดูนะครับ ดูดูน้องทำนะครับดูน้องทำ เอาเล่นกันไปเลยเอาให้มีความสุขไปเลยปีใหม่เนี้ย โชว์ไปเลยมีความสุขมากค่ะ หนูมาลานแสดงมีความสุขมากค่ะเจอเพื่อนๆเยอะเลย หนูเจอเพื่อนๆเยอะเลย โอ้โห โอ้ หนูเจอเพื่อนเยอะเลยจ้า ดูดิครับโอ้ <laughs> ดูดิครับอืม โอ้โห อืมอ่ะ น้องมีความสุขมากนะครับ ใกล้ถึงปีใหม่แล้วครับผม น้องปล่อยมาเต็มที่เลยครับมีความสุขมาก เอา โอ้ตีลังกาละตีลังกาละ ตีลังกาละตีลังกาละโอ้โหตีลังกาละ น้องตีลังกาละน้องตีลังกาละ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรน้องจะทำอะไร น้องจะทำอะไร โอ้ยถอยถอยถอยไม่เอาดอกไม้เขาลูกไม่เอาไม่เอาถอยไปถอยไปถอยไปลูกถอยไปถอยไป ถอยไปถอยไปถอยไปไม่เอาถอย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 ก่อนถอยก่อน อุ้ยอุ้ยทำอะไรเนี่ยอุ้ย อุ้ยดูดิ ดูดิทำอะไรโอ้โอ้ โอ้โอ้ ทำอะไรเนี่ยมากินอะไรเขา โอ้ โอ้โห อ่ะถอยก่อนถอยก่อนไม่เอาอุ้ยไปกันนี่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 ไม่เอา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 ถอยไปถอยไปไม่เอาไม่เอา ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ดอกไม้สวยๆของเขา เออ โอ้โหโอ้โอ้โอ้โหครับดูดิครับ อืมมีความสุขมากนะครับผมปีใหม่ อยู่ลานแสดงนะครับวันนี้ โอ้โห ดู โอ้โห เพื่อนๆมาเยอะเลยครับผมเพื่อนๆมาเยอะแล้ว น้องกะละมังก็ดีใจนะครับ ดีใจที่มาลานแสดงวันนี้ โอ้โห คงจะดีใจแห้ง เอาถอยก่อนลูกถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยไปถอยไปไม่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 ถอยมาเอา ถอยมาถอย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  มา มาไปเอาตรงเนี้ยพอพอพอ ถอยไปถอยไปไม่เอา อืม น้องมีความสุขมากจ้า ได้เจอเพื่อนๆนะเจอเพื่อนๆเยอะเลยวันนี้ ทำอะไรหนูกินหญ้าด้วย กินหญ้าอะไรนะไม่เอา เอาไปมากินมากินหญ้าอะไรนะไม่เอา อืม อ่ะขอให้น้อง ให้น้องมีความสุขเต็มที่ไปเลยนะครับวันนี้ โอ้ โอ้ อ๋อ ดูนะครับหัวกะละมัง เออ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  อ่าหวงกะละมังกัน <laughs> โอ้โหเลยครับ อือหือ เอาเอาอ้าไปเก็บกินอะไรกับเขาน่ะ กินอะไรของเขาน่ะ โอ้ <laughs> เอาเอาเต็มที่ไปเลยวันนี้ ใกล้ปีใหม่แล้วหนูมีความสุขไปเลย โอ้เอาเอา เอาเต็มที่ไปเลยจ้า โอ้โห เอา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 ทำอะไรกันทำอะไรนั่น ทำอะไร ทำอะไรโอ้หวงกะละมัง โอ้โหโอ้โหหวงกะละมังเอ้าเอ้า เอ้าครอบกะละมังไว้แล้วเอ้าเอ้านอนกลิ้งนอนหงาย เอ้าโอ้ <laughs> ทำอะไร เออทำอะไรเออ ทำอะไร โอ้โอ้โอ้เอาเอาเอา เอา <laughs> โอ้ โอ้ โอ้ยเปื้อนเปื้อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวของเขาเสียหายลูก โอ้ลานดอกไม้เสียหายแล้วอ้าไม่เอาไม่เอา ดอกเสียหายเสียหายของเขา อ่า ออกไปนู่นเลยจ้า อย่าไปเปื้อนเปี้ยนที่ลานดอกไม้เขาดิไปไป เฮ้ยไปตรงนั้นแหละ โอ้ เฮ้ยไม่เอาไม่เอา ไม่เอาไม่เอา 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 ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับผม กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ ขอบพระคุณครับในคลิปนี้ครับผมขอบคุณมากครับ